รักษาโหดูสิ มากับใครอ่ะไอ้นี่เป็นใคร
มากับไอ้หน้าแหลมเพคะ
เฮ้ยไอ้หน้าแหลม
แล้วเจ้าพี่ล่ะเพคะมากับใครปากแบะมาเชียว
พี่มากับอีพอง อีพอง
ผ่องไหนเพคะ
อีพองไงอีพองอะ
อ๋อ
ท่าฉลงอะ
ขอเป็นอีย้อยได้ไหมเพคะ
โอ้โหย้อยปากจัดได้ย้อยอะ
ย้อยจ้ะ
นี่เจ้าพี่พูดเล่น
โอ้ลักษณะนี้ย้อยจริงๆเหงื่อย้อยเหงื่อย้อย
ย้อยหมดแล้ว เชียงทองมากับใครเนี่ยลูก
พอกันเลยทั้งน้องทั้งผัว
บอกเขาไปมา
เชียงทองมากับใครเนี่ย
เสด็จพี่
มาใครไม่กลัวมันเหรอเนี่ย
กู้ทำไม
หม่อมฉันมากับไอ้ล็อกแรกเนี่ย
เออแล้วแต่คุณจะพูด
พูดไม่พอ
อุ้ยแล้วแต่คุณจะพูด
แล้วเจ้าพี่มากับใครเนี่ยเพคะ
คนสวย
มืดมาเชียร์ฮะ
มากับแม่สาหร่ายเขา
โอ้สาหร่ายเขาดีนะกินแล้วถ่ายทั้งคืนเลย
อร่อย
นี่อย่าบอกนะว่าจะมาไหว้พ่อปู่เมงรายใช่ไหม
ใช่ไหมคะหม่อมฉันน่ะจะมาขอพ่อปู่เมงรายให้สงบศึกระหว่างเสด็จพ่อขุนเครือและก็ท่านลุง
พ่อปู่อยู่ที่ไหนอะ
จะเอาสาหร่ายมาขายพ่อปู่เมงรายเนี่ยใช่ไหม
พ่อปู่ไม่กิน
แซวจนจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย
ไป ไม่เจ๊งหรอกก็มีแต่ลิเกซื้อนั่นแหละหมด
มีพ่อปู่คนเดียวที่จะช่วยเราได้
เครือ
พ่อปู่
ท่านพ่อ
เป็นพี่น้องนะครับ
ท่านพ่อโอ้โห แม่ลำพังมีดก็ถือไม่ไหวแล้วไปถือไอ้นี่มาอีก
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
โอ้
เอ้า ไอ้เครือ
ไปก่อสร้างที่ไหนมาเนี่ยลุง
เจอนาน
ไม่มีอะไรจะพูดเลย เห็นไม้ไผ่แล้วไม่ได้จะพูดเลย
ไอ้เครือ
บอกให้ลูกเองปล่อยลูกข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะมึงนั่นแหละบอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกู
ถ้าไม่ปล่อย กูจะฟันไม้ไผ่มึงนะ
ไม่ได้กูจะเอากลับบ้าน
ท่านพ่อท่านลุง
นี่ขโมยของวัดนี่นะ
กูตีปาก
อย่ามีเรื่องอะไรไหมคะ
โดนปากมึงโดนลูกกูเลย
ในขณะที่ทั้ง
อย่าทำท่านพ่อ
จากชีวิตซึ่งกันและกัน
ท่านปู่
มาแล้ว
รีบออกมาเถอะเพคะท่านปู่
ผู้ผิดหวังเรื่องพ่อรัก นี่ครับ
พบกับพระเอกทรงพลสิคุณปอครับท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่ใช่ นี่รอเลยครับคืนนี้ไอ้หนูร้องให้ดีลูก
ท่านปู่เป็นไร สง่างามมาก ท่านปู่ ลืม
ไม่ได้ร้องนาน เอาอะพ่อเหรอไอ้เบล ให้กูร้องก่อนดิ
เอาเลยไม่ต้องแล้วดนตรี
พ่อปู่ไม่ลาย โผล่หน้า ก็หมดเวลาพอดี
หมดเวลาครับสำหรับค่ำคืนวันนี้